เพลงที่ผมจะควรให้ฟังต่อไปนี้ก็คือเพลงขวัญเลียมนะครับ เพลงขวัญเลียมสมัยก่อน สมัยก่อนขวัญ หยุดจากการทำงานทำนาทำไร่ทำสวนเสร็จก็จะมานั่งหลังพิงต้นไม้ควรคุยหาเลียมนะครับ พี่ขวัญน้องเลียมนะครับ ไอ้ขวัญอีเลียมครับ สมัยก่อนนะครับ รุ่นรุ่นทุกวันนี้ก็รุ่นรุ่นรุ่นใหม่ๆนี้ก็ เชิญรับฟังกันได้นะครับ ก็ฟังจบถ้าประทับใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามนะครับ ฟังนะครับขวัญเลียมครับ ก็หวังว่าทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็คงจะประทับใจกันนะครับ เพราะว่าเสียงขลุ่ยเดี๋ยวนี้หายากมากครับ ก็ คงถูกใจถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ผมก็ช่างโชคนะครับที่ว่าเป็นช่างตัดผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมี มีสิ่งนำเสนอนำมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ก็ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอ ก็อย่างอื่นก็เหลือเยอะแยะนะครับ ก็ยังที่ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ ก็คือก็ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ครับผม